ตาย
กันดิ
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวฮัลโหลเก็บอาวุธครับเก็บอาวุธเก็บอาวุธ MKR เก็บอาวุธเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาสวยครับ
ไม่ต้องทำเป็นนักเลงเพราะเพลงมึงมันหมาไม่แดก ทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดก ชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดก ดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าเป็นคิดจะโชว์ bling แต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงเขาไม่แจก motherfucker น่ารำคาญไอ้พวกเหี้ยเนี่ยใต้ดินกูท้าชิงไว้ไม่ใช่เบี้ยเบี้ยไอ้แม่เย็ดนี่ก็ชื่อนี่ก็เยี่ยเยี่ยอยากกดหน้ามึงลงพื้นให้เรียบแบบเรียเรียแล้วก็เตะแบบเตี้ยเตี้ยกูบอกว่ากูเป็นฮิปฮอปก็คือฮิปฮอปแต่ยังอยู่บนพื้นต่อให้เพิ่งตื่นไม่มี flip flop ไม่ต้องอายขนาดที่เรากูไม่ rip drop ฉันอยู่กับยาที่โดนเป็นวังวนอยู่ในซิปล็อกพีนายดีชื่อกูเอี่ยวอยู่ในสักแรปกันเป็น10 ปีไม่เห็นมีชื่อกูอยู่ในบัตรโวกเวกเจ้าเจอไม่ต่างกับเซลที่อยู่ในคลับปล่อยให้พวกแม่งโง่กันอยู่ในปลักไม่มีใครเขาไม่รู้จักแสงทอกเดินทางไกลไปกับไมแซนวอล์กแฮนด์ออฟเหนือกว่า anyone can offer เชิญปรบมือให้เกลียวกันเธอ real Bangkok กับ fuck that วงการนี้ไม่มีใครเฮียยิ่งกว่ากูสันดานเตี้ยที่ยิ่งกว่าเฮียยิ่งกว่าสู้ต่อหน้าเดินเข้ามายกมือไหว้ยิ่งกว่าครูรับหลังแล้วแม่งก็แผ่แม่เบี้ยกันยิ่งกว่างู I don't fuck with the fool yo son motherfucker everything you did I'm done motherfucker that's only one P you are none motherfucker don't fuck with that you better run run motherfucker ลองกลับไปหาดูหาซื้อสักกระจกในวงการก็มีที่ทั้งยื้อทั้งสยบอารมณ์ดีดีเด็กๆก็ตื้อให้สมบสรุปอยากให้เป็นกุศลหรือใจรื้อทั้งระบบคนไหนที่ดีก็ถัวถัวไว้เฮียแต่บางคนหน้าตีเสมอหัวไว้เฮีย FC ชะนีเจอผัวมั้งไอ้เฮียกูจะคิดว่ามึงเป็นหลิวเตอหัวมั้งไอ้เฮียไม่ต้องทำเป็นนักเลงเพราะเพลงมึงมันหมาไม่แดก ทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดก ชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดก ดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าไปคิดจะโชว์ bling แต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงเขาไม่แจก อาศัยว่ามีเพื่อนเยอะเอาไว้ตีกลบอย่าให้ไปถึงขั้นต้องวิ่งหนีต้องตีตบกูเลยก็จะเบื่อพวกที่อยากจะมีบทเปิดแล้วอีนาดูทุกซีซั่นเนี่ยแม่งมีหมดมองไปรอบๆที่คนเขาชอบเป็นเพราะความเฟี้ยวหรือความเสี่ยวเป็นทอดๆรามึงกระจอกบีดมึงก็ลอกคุยมึงพูดถอกเลยต้องเยี่ยวแบบยอกๆเกี่ยวเป็นเฮียอะไรไม่รู้ทำไมต้องปีนไม่เคยมีเรื่องไม่รู้ทำไมต้องวีนถ้าเป็นแอคอาร์ให้เตะตาต้องซีจะแดกลีนคนหรือว่าจะแดกส้นตีนก็เพราะใจมึงไปหนีกันไม่ห่างถ้าไม่ทำเพลงรักศักดิ์ศรีมึงไม่ผ่านเงื้อหูเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวบอกอะไรให้อย่างเพลงมึงมันเหมาะกับเสียงที่ดกเผ็ดไม่ทำเป็นนักเลงเพราะเพลงมึงมันหมาไม่แดก
มันเฮี้ยจริงนะมึงดูดิ
ทำยังไงก็หมาไม่แดกเอาแต่ตามเทรนทับเล่นมึงหมาไม่แดก ชัดเจนว่าหมาไม่แดก Bring the gold chain แต่ no brand หมาไม่แดก ดูยังไงก็หมาไม่แดกถ้าไปคิดจะโชว์บิ๊กแต่วงสวิงยังหมาไม่แดกกูถือก้าวถือคิดจะเจ้าจริงก็ไม่แจกค่ายเล็กค่ายใหญ่ดูยังไงก็หมาไม่แดก มีเงินยังหมาไม่แดกหมดตังค์กันไปเท่าไหร่แล้วทำไมยังหมาไม่แดกอะ ทำไมมันหมาไม่แดกวิจัยกูไปทำไมถ้าแม่มึงยังหมาไม่แดก พ่อมึงก็หมาไม่แดกอะเพลงที่มึงชมบอกตรงๆว่าหมาไม่แดกถ้าเป็นพูดถึงตัวตนแต่รสนิยมมึงหมาไม่แดก
จะตายแล้ว
2-1 สอง